ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับสำหรับคลิปนี้ทั้งช่องของบ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยจะพาพี่น้องมาติดตามตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาครับสำหรับเลขลาวพัฒนาในงวดที่ผ่านมาวันพุธที่สามมกราคมสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดครับผมลาวพัฒนาเลขที่ออก หนึ่งสี่สามแปดเจ็ดสามครับสำหรับเลขบนสามตัวตรงๆครับพี่น้องแปดเจ็ดสามล่างสามแปดครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดที่โชคที่มานกันเนาะครับเนาะก็ขอแสดงความดีใจนำพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคน ครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดเนาะครับเนาะเห็น ไอ ดี ไลน์ ครับก็อย่าลืมครับผม ถ้าท่านใดสนใจกันเนาะครับเนาะเข้ากลุ่มครับผมหวยลาวหวยฮานอยครับผมรัฐบาลไทยหวยหุ้นครับทั่วโลกครับผมครับมีพี่น้องได้ติดตามได้รับชมทุกมื้อครับกะแอดไลน์กันเข้ามาได้เลยครับผมบ่าวแหลมยินดีต้อนรับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนครับ ใจก็อยากจะอัดคลิปลงให้พี่น้องนะครับเนาะสำหรับหวยหุ้นครับผม กะลองเบิงครับพี่น้องถ้าพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดสนใจนะครับเนาะครับบ่อยากเข้ากลุ่มแต่ว่าอยากเบิงกะลองคอมเมนต์กันเข้ามาครับผมถ้าครับมีหลายท่านบ่าวแหลมก็จะอัดคลิปลงให้นะครับเนาะระบุมาเลยครับพี่น้องว่าต้องการหวยหุ้นตัวใดกันนะครับเนาะครับมีให้พี่น้องครับต้องลองติดตามเบิ่งครับพี่น้องจะรู้ว่าครับผมบ่ธรรมดาคือกัน ครับฝากเอาไว้ครับผมเข้ากลุ่มฟรีเด้อพี่น้องครับสำหรับครับผมตัวเลขแนวทางของบ่าวแหลมในงวดที่ผ่านมาครับผมก็จำไว้แต่เลขแปดเด้อพี่น้องครับเลขตัวอื่นบ่มี <laughs> ครับ งวดที่ผ่านมาก็ฟันให้พี่น้องกันนะครับเนาะครับวันที่สามมกราคมครับผมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับงวดแรกครับผมของปีหกเจ็ดนะครับเนาะครับบ่าวแหลมก็วิ่งให้พี่น้องครับผมแปดกับศูนย์ครับเด่นศูนย์รองแปดครับตัวเด่นหลุดครับพี่น้องครับสำหรับตัวรองเลขแปดกะเข่านะครับเนาะครับสำหรับครับผมจับคู่นี่กะครับ หลุดมาเลยครับกับมีสี่ตัวที่มีติดแน่นิดหน่อยเนาะพี่น้องครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับกะฝากเอาไว้ครับแนวทางเนาะครับเนาะครับของหวยลาวก็ให้ใส่วิจารณญาณในการติดตามในการรับชมตัวเลขที่พี่น้องเห็นเกิดจากการคำนวณเนาะครับเนาะมีเขามีหลุด ครับสำหรับงวดนี้กะมาเบิ่งมาติดตามกันเลยครับพี่น้องว่าบ่าวแหลมจะมีตัวเลขมีแนวทางตัวใดกันบ้างครับมาฝากพี่ฝากน้อง เบิ่งกันชัดๆเลยพี่น้อง ครับสำหรับหวยลาวพัฒนากันเนาะครับเนาะงวดที่จะถึงกันครับก็คือมื้อนี้แหละครับ วันศุกร์ที่ห้ามกราคม สองห้า หกเจ็ดครับผม มางวดที่สองของปีครับพี่น้องครับมาลุ้นกันเบื้องว่าแนวทางที่บ่าวแหลมให้จะเข้าเต็มๆกันเลยหรือเปล่า ลาวพัฒนาครับ ครับสำหรับลาวพัฒนานะครับน้องมื้อนี้ครับมาติดตามแนวทางครับผมของบ่าวแหลมพารวย ครับสำหรับมีเสียงดังเสียงรบกวนก็ต้องขอกราบประทานอภัยนะครับเนาะ ครับสำหรับเลขวิ่งครับพี่น้องบนล่างวิ่งรูด ครับบนล่างวิ่งรูดครับผมเลขวิ่ง ห้ากับแปดครับผมกับสำหรับเลขวิ่งครับพี่น้อง เด่นแปดรองห้านะครับเนาะครับสายวิ่งสายรูดกับบ่ควรพลาดกัน ลองพิจารณากันเบิ่ง ครับมาเบิ่งตัวเน้นตัวฟันกันเลยครับพี่น้อง ครับ ฟันแปดเจ็ดให้พี่น้องกันตัวเดียวคู่เดียวเลยครับพี่น้อง ครับเน้นๆเนาะครับเนาะ อ่ะลองเบิ่งครับผมสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่ในขณะนี้ก็ครับพิจารณากันเบิ่ง มักชอบกาวเนาะครับเนาะบ่มักบ่ชอบกะ สามารถเลื่อนผ่านได้ครับผม ครับ ตัวเด่นตัวเด่นกันเนาะพี่น้อง ครับมาเบิ่งสำหรับตัวกันตัวรองกันเนาะครับ พี่น้อง เอฟ ซี มักชอบกะจังคอยพิจารณาครับเนาะบ่มักบ่ชอบกะข้ามได้ครับผมซึ่งแนวทางบ่าวแหลมให้พี่น้องบ่หลายคู่กันครับผม ครับสำหรับตัวกันก็มีหนึ่งหก หกห้า ห้าแปด ห้าเจ็ดครับผมครับ อ่ะฝากเลขสามตัวไว้ครับผมหกหางนะครับเนาะ หนึ่งหกห้าครับ หนึ่งหกแปด ครับสำหรับหนึ่งหกแปดนี่ก็พิเศษจักนิดหนึ่งเลยพี่น้อง หนึ่งหกเจ็ด หกห้าแปด หกห้าเจ็ด ห้าแปดเจ็ดครับผมครับสำหรับห้าแปดเจ็ดนี่กะ เป็นตัวเน้นตัวเด่นเลยครับผม ครับฝากเลขสี่ตัวไว้นะครับพี่น้องเอาไปพิจารณากันเบิ่ง ครับมักชอบก็คอยเอาเด้อครับผมบ่มักบ่ชอบก็สามารถข้ามได้ครับผม สี่เก้าแปดสี่ หกหนึ่ง ศูนย์หกครับผม ครับเลขสี่ตัวก็เน้นเนาะครับเนาะ เลขสี่ตัวก็เน้นที่ สี่เก้าแปดสี่ครับผมครับสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบกันก็อย่าลืมครับผม ครับฝากเอาไว้ครับผมแนวทางของบ่าวแหลมครับผมครับสำหรับแปดเจ็ดเจ็ดแปดนี่กะครับตามที่ครับหลายสำนักที่เพิ่นส่งแนวทางมาให้กะมีตัวชนเนาะครับเนาะครับ บ่เป็นตาพลาดครับผมตัวเด่นตัวเน้นนี่กะครับผมพิจารณากันเบิ่ง ครับสำหรับสายวิ่งสายรูดครับผมหากับแปดเนาะครับเนาะครับบ่าวแหลมกะงวดที่ผ่านมาก็เข้าตัวรองแต่งวดนี้ในความรู้สึกก็คิดว่าตัวเด่นนี่มีโอกาสมาสูงครับผมครับกับพิจารณากันเบิ่งครับสำหรับแนวทางครับผมกะเอาไว้เป็นแนวทางกันเนาะครับเนาะในการเสี่ยงโชคในการเสี่ยงทายครับกับเลขลาวพัฒนาครับขอให้พี่น้องครับผมรับชมคลิปครับอย่างมีสติกันครับพี่น้องครับ อย่าสำหรับคลิปของบ่าวแหลมนี่ก็บ่สนับสนุนพี่น้องอยู่แล้วในการเล่นการพนันเนาะครับเนาะครับกะถ้ามีลูกหลานเบิ่งอยู่นำกะ ให้แนะนำลูกหลานเฮาครับผมครับว่าพ่อแม่พี่น้องนี่ก็เบิ่งครับผมเพื่อความสนุกความบันเทิงครับว่าอาจารย์แต่ละสำนักสำนักเพิ่นจะเก่งหรือเปล่าในการคำนวณตัวเลขแนวทางกันเนาะครับเนาะครับเพราะว่าผู้ที่เพิ่นครับผมจับฉลากรางวัลอยู่คนละหม่องกันกับคนที่เพิ่นคำนวณกันเนาะครับเนาะครับอันนี้ก็คือครับพอได้ ครับผมลุ้นพอได้ลุ้นกันครับผมครับ ให้ลุ้นแบบมีความสุขกันครับปีใหม่แล้วกะสิ่งใดเนาะครับเนาะที่มันผ่านมาแล้วกะให้ผ่านไปครับพี่น้องครับ เริ่มต้นใหม่ ดีที่สุดครับผมเพิ่นว่าผู้ใดเริ่มต้นได้เร็วครับได้เปรียบคนอื่นเนาะครับเนาะครับท่านใดที่จมอยู่กับครับสิ่งเก่าๆเดิมๆครับถ้าบ่ ตั้งหลักหรือว่าตั้งสติให้เร็วก็ โอกาสที่จะเริ่มต้นก็ช้าลงไปอีกครับผมดังนั้นเนาะครับเนาะครับอยู่กับปัจจุบันดีที่สุดครับฝากพี่ฝากน้องเอาไว้ด้วยความห่วงใยครับผมจากบ่าวแหลมพารวย ครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอให้พี่ให้น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกคนครับผมที่กำลังติดตามรับชมกันอยู่นะครับเนาะหวยลาวพัฒนาแคปหน้าจอกันเอาไว้ครับผมเอาไว้ไปเทียบไปเคียงกันเมืองกับสำนักอื่นกันครับขอให้พี่น้องโชคหมานร่ำรวยปังๆตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวแหลมพารวยเก้าพารวยขอลาพี่น้องไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม